ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
เออ
อานาปานสติที่ให้รู้ลมตลอดนี่ครับ
อืม
ไปเทียบกับลิงจับกิ่งไม้เนี่ย เราสรุปได้เลยไหมครับว่าให้เรา จับกิ่งไม้เดียว
ใช่จับกิ่งเดียว
แต่แวบไปคิดเรื่องอื่นเดี๋ยวก็ให้ดึงกลับมาก็กลับมา
ก็คือ ใช่ ให้กลับมากิ่งนี้
กิ่งเดิม
ใช่ก็คือเป็นเสาเขื่อนเสาหลักนั่นเอง กลับมาสู่หลักอันเนี้ย ก็เท่ากับว่ามันมีที่เกาะสี่ที่รูป เวทนาสัญญาสังขารเอามาเกาะรูปอย่างเดียว
ครับ
เนี่ยอืม
แล้วพอเกาะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไปเรื่องอื่นก็
เอากลับมา
นี่คืองานบังคับนะครับอาจารย์
งานบังคับใช่
ฝึกให้ให้ให้เอากิ่งเดียว แล้วก็
ใช่
ไม่ใช่เบื่อกิ่งที่จับแต่ไปเบื่อไอ้ตอนที่มันพยายามไปที่อื่นแล้วก็กลับมา
อ่า
ก็สู้กันอย่างนี้จนเบื่อจนที่ว่ามันเป็นนิพพิทาครับ
ใช่ ใช่ต้องต้องพอใจพอใจเสาเขื่อนเสาหลัก แล้วต้องเบื่อสิ่งที่ไป
ต้องเบื่อสิ่งที่ไป
ใช่สามตัวเนี่ยนามธรรมสามตัวที่ไปต้องเบื่อ เพราะขณะที่ไปเห็นเกิด ขณะที่ละจะเห็นดับ คือให้มองตรงนี้ก่อนมองพวกนี้ก่อน
กิ่งใหม่กับกิ่งเก่ากิ่งใหม่เกิดกิ่งกิ่งเก่าดับ
ใช่กิ๊ก ใช่ อืม
กิ่งเก่าเกิดกิ่งใหม่ดับเห็นแก่เกิดดับอย่างนี้ใช่ไหมครับ เลยเบื่อ อย่างนั้นได้ไหมครับ
อันนั้นคือการเห็นครบแล้ว
อืม
แต่นี่ก็คือก่อนจะเห็นครบเนี่ย มันจะเห็นกิ่งข้างนอกก่อนที่เราเอื้อมไป
ครับ
เหมือนเหมือนเราเล่นเล่นลิงจับหลักอะไรอย่างเงี้ยนะสมมุติว่าเรามีเสาเขื่อนเสาหลักอยู่ตรงกลาง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววิ่งไปจับเสาโน้น ไม่เอากลับมาเสาเดิม วิ่งมาจับเสานี้ไม่เอากลับมาเสาเดิม
บังคับ
บังคับต้องมาจับเสานี้
อืม
ทีนี้ การเห็นเนี่ยมันจะเห็น เห็นตัวอื่นก่อน เวลาเราจะเราจะเห็นตัวนี้ตัวเราเองเกิดดับเนี่ยยากตรงนี้ยังไม่ค่อยเห็นหรอก
ไม่เห็นนะครับ
แต่จะเห็นตัวนอกก่อน
อืม
คือเวลาเราหลุดไปคิดปุ๊บเนี่ย พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเธอจะเห็นเกิดพอรีบทิ้งความคิดปุ๊บเราจะเห็นดับอ่ะเมื่อกี้เรากำลังคิดเราทิ้งละดับไปละ
อ๋อก็ยังเป็นเสาอื่นอยู่ยังไม่ใช่เสาที่เราจับอยู่
เสาอื่นอยู่ ใช่ใช่เท่ากับเราเห็นการเกิดดับของเสาอื่นหมดเลย
อ่า อ๋อนั่นขั้นแรกนะครับ
ขั้นแรกแรกๆจะเห็นอย่างนี้ก่อน
อื ม ครับ
เสร็จแล้ว ต้องเห็นอย่างเนี้ยตัวเนี้ยมากพอ มากพอจนมันไม่ค่อยไป เสาอื่นละ ทีนี้แหละมันมันจะอยู่เสานี้นานขึ้นพออยู่เสานี้นานขึ้นนั่นแหละถึงจะเริ่มพอจะสังเกตเห็น
อืม งั้นก็แปลว่าลิงเลิกสนแล้วสิครับ
อาจจะเริ่มจะเลิกสนละ
แล้วก็ปรารถนาเฉพาะกิ่งเดียว
ใช่
ไม่ไปไหนนะครับ
อ่าถ้าถ้ามีกำลังประมาณนั้นแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มเห็นการเกิดดับในส่วน เสาเขื่อนเสาหลักแล้วว่าอ้าวเฮ้ยเสาเขื่อนเสาหลักก็ดับเหมือนกันนี่
อืม
นี่เลยก็ไม่มีเสาอะไรที่ดีหมด ใช้ไม่ได้เลยทั้งเสาเลย แต่การจะมาเห็นอย่างเนี้ยต้องเกาะไว้เสาหนึ่งก่อน
ขอโอกาสครับไอตอนที่จะเห็นเสาที่ ที่ว่ามันก็ดับเหมือนกันเนี่ย
อืม
หมายความว่ากิ่งกิ่งกิ่งเนี้ย
กิ่งอื่นต้องเบื่อละ
เบื่อเบื่อกิ่งอื่นแล้วครับ
นะเพราะนั้นหน้าหน้าที่ตอนแรกอย่างเดียวคือดูกิ่งอื่นเกิดดับ
จะเห็น อืม
อย่าเพิ่งดูตรงนี้
อ๋อ
เพราะถ้าดูตรงนี้เดี๋ยวจะจะมารังเกียจตรงนี้อ่ะ
งง
ตรงนี้ก็เพลินเหมือนกันนี่อยู่ทำไมอ่ะ
ก็เลยไปเอากิ่งอื่น
สงสัยอีกไปเอากิ่งอื่น
เลยไม่ได้ดับกันสักทีนะครับ
เอออะไรไม่ได้ทำกันสักทีเลย เนี่ยต้องเลือกกิ่งกิ่งเดียวก่อนแล้วต้องพอใจกิ่งนี้
อ๋อ
พระเจ้าจึงบอกไง ถ้ากายคตาสีอันโชลใดเบื่อแล้วเนี่ยอมตะก็คือเบื่อนะ ต้องชอบใจนะต้องอย่าเบื่อนะ
อืม อ๋อต้องไม่เบื่อ
ต้องไม่ประมาทนะต้องพอใจตรงนี้ก่อนนะแต่ทั้งที่พอเรารู้เยอะๆแล้วเนี่ยเราก็รู้อ้าวไอ้นี่ก็ภพนี่ ใช่ไหม อ่า
อืม
แล้วคนก็จะอ้าวคิดเยอะไปอีกว่าอ้าวภพแม้ ชั่วลัดนิ้วมือก็มูดขุดแล้วเกาะทำไมอ้าวไม่เกาะ ก็เป็นอรหันต์ไปเลยสิ ก็เป็นไม่ได้อีกพอยังเป็นไม่ได้เกาะไปก่อนเกาะคูดไปก่อน
อ๋อ อืม
นะอ่าให้คูดมันเปื้อนน้อยที่สุดก่อน อืมอย่างเนี้ย
แต่ใช้ทฤษฎีเดียวกันก็คือเบื่อกิ่งอื่นก่อน
ใช่ต้องเบื่อกิ่งอื่น
แล้วไม่ไปเกาะ
ใช่
แล้วก็คุ้นเคยกับกิ่งที่เกาะไว้นานๆเนี่ยนะครับ
ใช่คุ้นเคยตรงนี้ก่อน
ไอตอนที่จะรู้ว่ากิ่งนี้ก็ก็น่าเบื่อเนี่ยมันมันอารมณ์ไหนครับอาจารย์ครับหรือว่ามันก็ดับอีก
มัน
เพราะมันยังไม่ปล่อยนี่ครับ
ใช่มัน มันอารมณ์ว่าเวลาเอ๊ะทำไมเอ่อ มันอารมณ์ว่าต้องเห็นกิ่งอื่นเบื่อแล้วอะไม่อยากไปแล้วเอ๊ะไม่อยากไปเอ๊ะแต่ก็ไม่หลุดพ้นสักทีมันเป็นยังไงอะ
ฮะฮะ อ๋อ
อ่าเอ๊ะไม่อยากไปมันน่าจะหลุดนะอ้าวไอ้ตัวนี้อะไรโอ้โหยังเกาะอยู่เต็มๆเลย
อ๋อ
เนี่ยก็จะเพิ่งมาเห็นอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ก็จะไม่เอากิ่งกิ่งที่คิดว่าแน่นอนแล้วก็ไม่เอาดีกว่าตรงนี้ก็
ก็ทำไม่ได้อีกอ่ะ เพราะว่าขณะที่เห็นตรงเนี้ยก็ยังไม่หลุด
ครับ
แต่รู้แล้วว่า เกาะไหนไม่ได้ก็ต้องมาเกาะนี้ โอเคเบื่อรอบๆแล้ว
อืม
มาเกาะนี้จนทั้งเห็นว่าอ้าวเฮ้ยไอ้ที่เกาะนี้ก็เป็นภพนี่ยังเกาะอยู่นี่ มีวิญญาณ
อืม
มีสิ่งที่วิญญาณไปรับรู้
อืม
เอาแล้วทำไงยังไม่หลุดนะ แต่ก็อยู่แล้วนะอยู่เป็นปกติแล้ว อยู่ได้ตีซะสมมุติว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละหลุดไปสักสิบยี่สิบก็โอเคละเห็นตรงนี้ชัดมากแล้ว
ครับ
ก็ จะเบื่อยังไง
อืม
เพราะมันยังไม่หลุดมันไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บหลุดปั๊บไง ก็ต้องไข้ควรไปพอไข้ควรอ่ะ ไข้ควรมันก็หลุดไปข้างนอกอีก ไม่ไม่ใช่อีกก็ผิดอีก
ครับ
ดังนั้นการจะปล่อยตรงนี้คิดไม่ได้เลย คิดปุ๊บอ่ะไปกิ่งนอกอีกแล้ว
อืม ได้กิ่งใหม่อีกแล้ว
ไปได้กิ่งใหม่อีกแล้ว
อ๋อ
ต้องหยุดคิดไง
ไม่จบนะครับ
การเออการจะปล่อยเสาเขื่อนเสาต้องหยุดคิด
อืม
ก็ต้องนิ่งเฉยๆก็ต้องเลย
ครับ
ต้องนิ่งก็อยู่กับลม เฉยๆ
อยู่กับลม
แล้วทีนี้การอยู่กับลมเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นสองขันธ์แล้วลม กับ
ตัวที่
ตัวที่มาจับลมใช่ไหม
จับครับครับครับ
อ่า แล้วทีเนี้ยไอ้ตัวที่มาจับลมทั้งลมทั้งตัวที่จับลมก็เป็นของไม่เที่ยงทั้งคู่ใช่ไหม ยังไงก็ต้องดับสมมุติไอ้ตัวที่มาจับลมเนี่ยจางคลายแล้วดับ นี่แหละ
อื ม
ปล่อยทันไหม
โอสักคะอะไร
โวสักคะให้ได้
อืม
ดังนั้นขั้นตอนทำตรงเนี้ย หยุดคิดคิดไม่ได้ถ้าคิดปุ๊บไปกิ่งใหม่ไปแล้ว
อืมก็ได้กิ่งใหม่ตลอดนะครับ
นะ ได้กิ่งใหม่ตลอด หยุดคิดนิ่งๆอยู่กับลมแล้วรอจังหวะที่มันดับ
อืม อืม
แล้วต้องวาง ทีนี้รอจังหวะแล้ววางมันไม่ใช่ของอะไรที่สลัดทิ้งได้อย่างนี้
อืม
เพราะเรากับมันเนี่ยเป็นตัวเดียวกันอยู่ ยังไงเดียยังไง
อ๋อ
หลักการก็คือทำเหมือนเดิมว่าเวลามันคลายแล้วเราจับมันใหม่ก็เห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับทำอยู่อย่างเงี้ยอยู่กับลม
อ๋อ อ๋อ
หมดลมปุ๊บกลับมาอยู่กับลมเห็นดับเห็นเกิดมันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ากับโยมไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม
ดูวิญญาณเกิดดับอย่างเดียว
อืม
แล้วอาศัยกายเนี่ยเกาะ
อืม
ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันจะทำได้มันต้องวางความพอใจในเสาอื่นหมดแล้วไง ใช่ไหม
อืมครับ
ไม่งั้นโยมจะทำตรงนี้ปุ๊บแพร่ไปไหลไปกับตรงโน้น ไม่มีทางทำได้
ไม่ได้
ดังนั้นอันดับแรกเลยโยมต้องวางไอ้เสาอื่นก่อน แล้วเสาเนี้ยถึงจะมา อัดมันได้เต็มที่ใช่ป่ะอ่าเนี่ย
อืม พระอาจารย์ครับ ถ้าเทียบในขณะที่เริ่มพอใจอยู่อยู่เสาเดียวแล้วเนี่ยครับ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มเห็นเกิดเห็นดับอยู่ในเสานี้แล้วครับ
อ่า อ่า
ขณะนี้เนี่ยถ้าชีวิตทางโลกโลกที่เทียบกันเพราะพวกโยมก็มาจากโลกโลกกันเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ก็หมายความว่า อาหารจะเริ่มไม่อร่อยแล้วนะครับกลิ่นจะเริ่มไม่ค่อยหอมแล้วนะครับ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็สัมผัสก็ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่แล้วอย่างนั้นหรือเปล่าครับเพราะมันพอใจอยู่อันเดียว
ก็ไม่ไม่เอ
กาม่คุณห้านะครับมันบางลงไหมครับ
อ
ที่จะถามเนี่ยครับ
คือมันไม่ใช่คนบ้าไง
โอ้ครับ
ภาษาแล้วอร่อยก็ยังต้องอร่อยหอมก็หอม
ยังได้อยู่นะครับ
รู้แต่ไม่เพลิน
อ่า
รู้แต่ไม่เพลินแต่คนบ้านี่ไม่รู้
อ๋อต่างกันตรงนี้นะครับ
อ่าฝึกแล้วไม่ใช่กลายเป็นคนบ้า ต้องเป็นคนฉลาด
อ๋อ โอ้ครับครับ
แต่ปล่อยวางเป็น อ่า
อืม
เหมือนเหมือนมีอยู่คนเขา เขาเขียนจดหมายมาถามครูบาอาจารย์
ครับ
เขาบอกเขาคนอาหารเป็นข้าวหมูทุกวันเลยนะ
อุ้ย
ผสมกันแล้วก็กินกินแบบจะปล่อยวางแต่ก็ยังอร่อยอยู่อ่ะ
อ๋อ
ก็ถามครูอาจารย์เฮ้ยทำไงมันยังอร่อยอยู่อ่ะ โยมคิดว่าหมูมันกินมันอร่อยไหมอร่อยกินพอเรากินแบบข้าวหมูทุกวันมันก็อร่อยของมันนะ
อร่อยครับ ครับครับ
มันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ
อืม
แรกๆเนี่ยเอานมเทลงไปในบาตรเนี่ยลงคุกหมดเลยนะ ก็ขยักขยงนะพอบังคับตัวเองกินไปก็อร่อยเหมือนกันเว้ย
อืม
<laughs> อย่างเงี้ย
อย่างนั้นเรียกว่ายังเกาะกิ่งเดิมอยู่ไหมครับพระอาจารย์ครับถ้ายังอร่อยอยู่
ยังอร่อยอยู่ยังไปอยู่
ข้าวหมูยังอร่อย
ยังยังยังไปยังไป
อ๋อไป ยังมีกิ่งใหม่อยู่นะครับ
ใช่
โอ
ยัง้ไปอยู่ อืมก็คือเราเราถ้าถ้าเรารู้ว่าเราอร่อยแต่เราก็พิจารณาดูสิมันก็จะมีอีกแก๊กหนึ่งว่าท้องพร่องไหมล่ะ
ครับ
อ่าถ้าอร่อยก็แสดงว่าท้องเธอจะไม่พร่องเธอจะอัดเต็ม นะ
อ๋อไปล็อกตรงตรงพร่องไม่พร่อง
ไปล็อกตรงท้องพร่องดังนั้นผู้เจ้าเนี่ยโภชเนมตัญญุตาไม่ล็อกอะไรเลยล็อกโภชเนมตัญญุตา
รู้จักเบรกให้ได้นะครับ
อ่าคุณจะไป advance ขั้นไหนก็ตามเนี่ย คุณ ทำตรงนี้ได้ไหมถ้าทำได้โอเคนายใช้ได้
อืม
เพราะถ้าถ้าเขาเพลินเนี่ยเอ้า มันก็ไม่ยั้งไง
จัดเต็มครับอืม
อาการที่จะยั้งมันก็ยากยากขึ้นมันก็แน่นขึ้นเรื่อยแน่นขึ้นเรื่อยก็เป็นเกินพอดี
อืม
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเป็นตัววัด
อืม
ดังนั้นการเสพอะไรก็ตามเนี่ยบริโภคแต่พอดีโภชเนมตัญญุตา
ครับ
โอ้โหนี่คำนี้นี่ไพเราะแล้วก็มาตรฐานสูงเลยนะ
ครับ
มองเหมือนมาตรฐานต่ำเหมือนสอนคนทั่วๆไปให้กินพอดีนะโอเคก็ได้
อืม
แต่ในเชิงลึกก็ได้ด้วย
อืม
อืม
โลกุตละเลยนะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่ายากยิ่งนะครับที่อร่อยอร่อยแล้วจะหยุดปึ๊กเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ฆ่ากันดีกว่าครับ
เพราะ พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ห้ามกินไง
โอ้
กินได้แต่คุณกินอย่างมีเงื่อนไขนะเช่นมื้อเดียว
อืม
สอง รวมภาชนะเดียว สามลุกจากที่นั่งแล้วห้ามฉันอีกโอ้โหเนี่ยแต่ละข้อนี่ยากๆทั้งนั้นนะเนี่ยนะ
อืมอืม
ทุตวาทะทั้งนั้นนะแต่ละข้อเนี่ย
อืม
ทำได้แป๊บๆเนี่ยเดี๋ยวก็ทำไม่ได้ละ
ครับ
อ่าเนี่ย
แม้นี้ก็คือถือว่าเป็นพยายามจะส่งสื่อสื่อให้เห็นว่าให้จับกิ่งเดิมให้ได้
ให้จับกิ่งเดิม
เพราะไม่ให้ปล่อยถ้าปล่อยไปที่อื่นอีกก็แสดงว่ายังมีหลายกิ่งอยู่
ใช่ ใช่
เป้าท่านคือกิ่งเดียวก่อนแล้วก็ทิ้งกิ่งสุดท้ายนี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ทิ้งกิ่งสุดท้าย
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้มันจะเป็นปัจจตังของแต่ละคนอยู่แล้ว นะว่า เคยคิดเคยชอบไปคิด วันนี้จะไม่ชอบคิดละ จะชอบอยู่เฉยๆมากกว่า
อืม
เพราะมันจะมันจะพอใจ กิ่งนี้แล้วไงพอใจเสาเขื่อนเสาหลักละ
อืม
มันไม่ได้พอใจกิ่งอื่น
อืม
เพราะมันเห็นอะไรไปกิ่งอื่นอุ้ยเดี๋ยวกิ่งนี้ก็พังเดี๋ยวกิ่งนี้ก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวกิ่งนี้ก็ดับ จะไปทำอะไร ไปก็เสียเวลากลับมาอยู่กับลม มันก็จะพอใจตรงนี้
อืม อืม
และถ้าเขามีปัญญาเวลาหายจากลมปุ๊บเขาจะเห็นดับกลับมาที่ลมอ๋อจะเห็นเกิดเขาจะดูอยู่แค่นี้ วิญญาณพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา เท่ากับเขาต้องเสพครบเห็นการเกิดดับของวิญญาณซ้ำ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 จนนิพพิทานในวิญญาณให้ได้ ไม่มีงานอะไรที่เขาต้องทำละเขาต้องนิพพิทานในวิญญาณให้ได้อย่างเดียววิญญาณออกวิญญาณเข้าวิญญาณออกวิญญาณเข้าแค่นี้แต่อย่าไปที่อื่นการจะไม่ไปที่อื่นเขาต้องไปทำกิจตรงนั้นก่อน
อืม อืม
อันดับแรกคือเห็นอารมณ์ทั้งหลายเกิดดับนี่ก็เกิดดับเสานี้ก็เกิดดับเกิดดับจน
อืม
เบื่อละอยากมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
นะ
ที่ที่ทรงตรัสว่าไม่มีกิจอื่นที่จะทำให้ยิ่งกว่าก็คือ
อืม
กิ่งสุดท้ายนี่ก็เลยดูแล้วก็ ไม่เอาดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมเลยไม่มีกิจอื่นแล้วที่จะต้องทำ
ไม่ อันนี้ยังไม่ถึงตรงนั้น
อื
ไม่ไม่มีกิจอื่นนั่นหลุดแล้ว
หลุดนะครับ
หลุดแล้วแต่อันนี้ยังมีกิจต้องทำก็คือต้องเห็น
อืม
เห็นอริยสัจของวิญญาณนี่แหละ
อืม
เพราะสิ่งที่มาจับนี่คือรูป
ครับ
เวลาโยมเบื่ออารมณ์ได้เนี่ยรูปนี้หมูแล้ว
อืม
เพราะสิ่งที่โยมเบื่อคือนามธรรม
อืม
มันยิ่งกว่าอีก
เหนือกว่า
ใช่ไหมมันเหนือกว่า
อืม
ดังนั้นโยมอาศัยรูปเนี่ย
ครับ
อย่างที่พระเจ้าบอกเป็นเพียงเครื่องอาศัยระลึก
อืม
แท้ที่จริงนั้นเขาไม่ได้ ไม่ได้ยึดถือรูปแล้ว
ไม่ได้ถือ
แต่อาศัยเป็นเพียงเครื่องระลึกเท่านั้น
อืม
นี่
อืม
นี่คือสุดยอดละ
อืม
เริ่มมา สังโยชน์เบื้องสูงละ
อืม
ใช่ไหมอย่างเงี้ย
แต่ว่าส่วนที่เป็นฌานที่ว่าเพ่งฌานที่ว่าสิทธถาคตไม่ทำอะไรวันๆนั่งเพ่งฌานนี้ก็หมายความว่าใช้แรงของฌานเนี่ยมาเห็นกิ่งตัวเนี้ยให้ชัดอย่างนั้นใช่ไหมเพราะถ้าไม่มีฌานเนี่ยคือไม่มีสมาธิมันไม่ชัดนี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม อ่า อ่า ใช่ ใช่ คือสมาธิแบบฌานก็ก็ได้หรือไม่มีฌานแต่อยู่กับอานาปาก็ได้ไง
อ๋อเอาสติเลยนะครับ
ใช่
อืม
เอาตัวนี้เลยเอาอานาปาเลยเป็นเสาเขื่อนเสาหลักเพราะอานาปาอย่างเดียวก็คือหลุดนิพพานได้เลยไง
ก็ยิงตรง
ก็คือยิงตรงอานาปาอย่างเดียวอย่างเนี้ย
อืม อืม
ไม่ต้องสนใจ
อืม
ถ้ามันจะไป ไปได้ฌานได้ฌานก็ได้ฌานได้ฌานก็ไม่เป็นไรก็ไปดูที่ฌานอีก ไปจิกมันต่ออีก
อืม อืม
ว่าเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี
โอ้
คือคุณจะตั้งมั่นตรงไหนก็ตามตั้งมั่นในสัญญาที่เป็นฌานหนึ่งสองสามสี่คุณก็ต้องไปจัดการตรงนั้น
ครับ
ใช่ไหมหรือคุณจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ก็เลือกเอา
อืมพระอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าจนถึงว่าเริ่มอยู่ที่เสานี้เดียวแล้วเนี่ย
นะฮะ
ว่าไปตามตรงแล้วอาการของจิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยตุ่มตุ่มตุ่มเลยก็คือปิติสุขอะไรพวกนี้ปราโมทย์ตั้งมั่นอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
จะเกิด อัสสาทะหรืออาทีนวะพวกนี้เนี่ยมันจะให้อภัยไหมครับ
ก็จะไม่มีสาระไง ก็เกิดปิติปุ๊บก็จะวางปิติละ เกิดสุขก็จะวางสุข
อืม
ไม่ไม่รู้จะไปเอาทำไมเพราะตอนเนี้ย กำลังเล่นเรื่องวิญญาณ
อืม
ปิติสุขเป็นอารมณ์หมดเลยเป็นเสาอื่นหมดเลยอ่ะ
โอ้หยาบหยาบหมดนะครับ
ยาวๆหมดละ
โอ้
คนนี้จะต้องจัดการเรื่องวิญญาณละต้องเห็นละอ๋อไอตัวที่ไปมาไปมาอ๋อไอวิญญาณนี่เอง
จับได้ตรงนี้นะครับ
นะ อ่าพอจับตรงนี้ได้ก็เล่นตัวนี้ตัวเดียว
อืม
ต้องเห็นความสำคัญของตัวนี้ตัวเดียวแล้ว
อืม
จะไม่เห็นความสำคัญตัวอื่น แล้วถ้าสติฝึกจากตัวอื่นนามธรรมตัวอื่นเนี่ยซึ่งมันก็ไว
ใช่ครับ
มากแล้วอยู่แล้ว มันถึงจะมาทันเร็วเท่าตัวนี้
อืม
อ่าไม่งั้นตัวเนี้ยถ้าเราจ้องดูวันวันนี้ว่าอ่ะเรามีปัญญาเราจะดูตัวนี้ละ
อืม
ดูได้แป๊บเดียวไม่ทันหรอก
ไม่ทันนะครับ
มันเร็วมาก
อืม
แล้วมันก็ทั้งวี่ทั้งวันเลยตลอดเวลา หมดหมดแรงก่อนคือเราต้องเสริมกำลัง สร้างกำลังจากการดูการเกิดดับของเสาอื่นก่อน นั่นน่ะกำลังของสติจะเข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนถ้าเราไม่เคยดูเสาอื่นเกิดดับเนี่ยพอโยมมาเริ่มดูความคิดตัดความคิดทิ้งความคิดแค่นี้โยมก็เครียดแล้ว
อืม อืม
กำลังไม่พอไง
อืม
แต่พอโยมทำไปเรื่อยๆเนี่ยกำลังจะเริ่มพอ
อืม
ไอ้ความคิดที่เคยคิดว่าไวคิดว่าตัดไม่ได้หมู นะ
อืม
ก็จะเริ่มง่ายขึ้นนั่นคือสติโยมเข้มแข็งขึ้นละแน่นขึ้นเข้มแข็งขึ้น ต่อไปก็หลักการเดียวกันวิญญาณที่เคยคิดว่าไม่ทันต่อไปก็จะทัน
เป็นง่ายไปนะครับ
เป็นง่ายไป นะเนี่ย
อืม อย่างนี้เปล่าครับที่ว่าเรียนรัดไม่ได้เลยเพราะถ้าคุณไม่ฝึกเสาอื่นก่อนคุณจะมาเล่นเสานี้นี่
เออใช่
ไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้เลย
ก็คือคือคือถ้าจะเล่นเนี่ย
ที่จะมีได้
ก็ต้องแบบว่า อ่าไม่ทันก็ยอมทู่ซี ดูดูมันอยู่
ก็กอดมันเสานี้เสาเดียวเลยนะครับ
อ่าอย่างเงี้ย แต่จะจะทนไหวไหมล่ะ อ่ามันก็แล้วแต่คนไหวก็อาจจะมีคนไม่ไหวก็อาจจะไม่มี
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าไม่ค่อยไหว
ถ้าไม่ไหวจะมองได้ไงว่าเขาไม่ไหวครับ
ก็คือตัว
วิปลาสเหวอไปเลยอย่างนี้เปล่าครับหรือว่า
ตัวเองก็จะเครียดคัดไง
โอ้
ตัวเองตั้งใจจะดูวิญญาณให้ทันดูวิญญาณไม่ทัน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 เครียด
โอ้
นะ
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป้าตัวเองสิ
อืมอืม
ใช่ไหมเท่ากับอยู่อยู่โยมเนี่ยหูไปชกอะเฮฟวีเวทเลยอะตายมันหมัดเดียวเราก็ลงไปนอนแล้วใช่ป่ะ
อ่ารุ่นใหญ่ ใช่ครับใช่ครับ
เอออย่าไปสู้มันปล่อย
อืม
เรามาเล่นเด็กๆนี้ก่อน
ปลาซิวปลาสร้อยก่อนนะครับ
ใช่ไหมปลาซิวปลาสร้อยใช่ไหม
อืมอืม
อ่าพอเก็บไอ้พวกตัวเล็กๆเก็บเบี้ยเก็บอะไรอ่าค่อยไปเล่นตัวใหญ่ๆเริ่มมีแรงมีพลังเข้าไปใช่ไหม
อ๋อ อืม
อืม อย่างเงี้ย
โอ้ สาธุครับ
ตามกำลังวัดกันเอง